ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชมและเอฟซีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องยูทูบปอนด์รถไถนะครับ โอ้ คุ้มสองเครื่องคือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง ปอนด์รถไถบอกว่าจัดให้อีกแน่เพิ่นว่า เอ้า พอดีหลังหยุดสงกรานต์ไปคราวหนึ่งครับพี่น้อง หยุดสงกรานต์ไป ไปเปิดหูเปิดตาก่อนเพิ่นว่า หลังจากอยู่แต่ไฮ่นาบ่พ้ออิหยังครับพี่น้อง พ้อแต่งัวแต่ควายครับอยู่ไฮ่นาครับ ภาพอันเพิ่นไปชมสาวในเมืองครับเพิ่นว่า โอ้ย ไปปะแป้งผู้สาวเล่นสงกรานต์ครับพี่น้อง เจอ 40 รุมหนึ่งครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มเวทเขียวเฮา น็อกไปบ่เป็นครับ โอ้ จังบักสังเลยเพิ่นว่า บ่ได้เจอมันดนครับ 40 รุมหนึ่งว่าเป็นหยังวะติพี่น้อง เป็นอันเหล้าขาวบ้านเฮาครับพี่น้อง รวงข้าว รวงข้าวนะครับ เจอไปเต็มๆ เลยเพิ่นว่า จักมาบ้านจังได๋บ่ฮู้สึกครับพี่น้อง โอ้ย หนุ่มเวทเขียวเฮา โอ้ มีแต่เวทม่วงครับพี่น้อง บ่ได้หยุดนำหมู่ครับ งานเพิ่นหลายครับ งานเพิ่นกำลังอังครับทั้งพุ่น เวทเขียวเฮาหยุดวันที่ บ่หยุดแต่ 14 ครับพี่น้อง เอ้ย บ่หยุดแต่ 13 13 บ่ได้หยุดครับ 13 เพิ่นน่าจะบ่ได้หยุดนะครับ อ๋อ 15 ครับ 15 เพิ่นบ่ได้หยุดนะครับ แต่ว่าเพิ่นไปเล่นสงกรานต์ในกลางคืนครับพี่น้อง เพิ่นหยุด 13 14 นะครับ 15 เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ยามเช้าครับ แลงมาเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาพี่น้อง ว่าสงกรานต์ครับพี่น้อง ปีละเทื่อครับ ไปมื้อหนึ่งยังดีครับ ถือว่าเฮาไปม่วนนำเพิ่นครับพี่น้องนะครับ ทุกคนต้องมีมื้อหยุดครับ อย่างน้อยเอาหนึ่งความทรงจำยังดีครับพี่น้องนะครับ หนึ่งความทรงจำครับ พอได้ไปพ้อหน้าผู้สาวครับพี่น้อง ถ้าไปเห็นเพิ่นอยู่นำบ้านนี่ เขาบ่ให้ปะแป้งเด้พี่น้องยามนี่นะครับ ถ้าบ่แม่นสงกรานต์ครับ โอ้ย สงกรานต์ขอเพิ่นก็ให้ครับ ครับ มื้อหยุดแนวนี้เวียน 500 นะครับ สิไปปะเขานะครับ ติดฝ่ามือเขายากอีกแล้วครับ โอ้ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงว่าหั้นนี่เป็นกำไรชีวิตครับ วันนี้หาเงินคือเก่าครับ กลับเข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ หลายๆ คนก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เที่ยวได้แต่ว่าก็เฮ็ดงานครับ ต้องมีงานเฮ็ดครับพี่น้อง เอ้า บ่หลายยายห่างครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง หน้างานตรงนี้ครับ อยู่กันยาวๆ น่าจะมื้อเศษๆ น่าจะเสร็จครับ มื้อนี้มาเฮ็ดงานครึ่งมื้อครับ มื้ออื่นเบิดมื้อน่าจะแล้วครับ คิดว่านะ รถสองคันครับ เจ้าเวรม่วงเขาก็บ่ว่างครับพี่น้อง งานกำลังอัง มันว่าไปไสบ่ได้ ติงคิงบ่ได้ครับ งานกำลังหลายครับ ตั้งแต่ออก 88 มานี่ ทั้งไถไฮ่แน่ แถวบ้านเฮาบ่มีครับพี่น้อง หายากคือหยังนี่ แถวโซนเหล่าสะโกก แถวบ้านโชคชัยนะครับ แถว ม.30 นั่น เฮ็ดสองคนก็บ่น่าเบื่อครับพี่น้อง เฮ็ดสองคนมันน่าเบื่อหม่องใดวะติ เฮ็ดผู้เดียวมันน่าเบื่อหม่องใด ตอนกินข้าวแล้วนะครับ ถ้าเป็นบรรยากาศร้อนๆ แบบว่าหั่นนี่ โอ้ บ่เป็นตาเฮ็ดงานหยังง่ายๆ ซะครับ อันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกวันที่ 15 นะครับ มื้อสงกรานต์มื้อสุดท้าย โอ้ ทั้งฟ้าทั้งฝนครับพี่น้อง ลมแฮงครับ หลังคาออกเท่าใดหลังครับ ไปเล่นสงกรานต์อยู่ในเมืองนี่ โอ้ มื้อสุดท้ายนี่หนาวนะครับ ว่าเป็นสีสันสงกรานต์ไปครับพี่น้อง ว่าหลายคนนะครับ FC หลายท่านนะ น่าจะได้เล่นสงกรานต์กันเต็มอิ่มนะครับปีนี้ เพราะว่าบ่มีโควิด โอ้ ห่างหายกันไปหลายปี ม่วนคือเก่าครับพี่น้อง สงกรานต์นะครับ บ่ว่าแต่ปีใดว่าแต่มีครับ เหล้าเข้าปากความยากบ่มีครับพี่น้อง นี่เป็นปรับไฮ่แปลงนาครับ ไล่คันแดนใหม่ ไล่คันแดน คูแดนใหม่ครับ เฮ็ดเป็นไฮ่ใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นนะครับ เป็นตาเบิ่งครับ ก็ได้ข้าวหลายครับพี่น้อง ถ้าได้เฮ็ดไฮ่ใหญ่กว่าเก่านะครับ น้ำมันก็สิคักกว่าเก่านะครับ ไฮ่น้อยก็บ่ค่อยได้ข้าวครับ ไฮ่อ่องจ้องแจ๋งแน่นะครับ บ่พอสิได้เฮ็ดหยังย้อนครับพี่น้อง เฮ็ดไฮ่ใหญ่ๆ พอดีครับ ไฮ่ละไร่นะครับ ไฮ่ไร่กว่า ไฮ่ 1 ไร่กว่า 2 ไร่นี่ โอ้ ส่ำโซนแถวบ้านผมพอดีครับ อันนี้ก็พอฟังครับพี่น้อง ไฮ่รถน้อยกำลังไถม่วนนี่ รถ 40 นะครับ 50 ส่ำนี่ครับ พอฟังครับพี่น้อง โอ้ กวดมาเป็นสุมทงครับ หน้างานเฮ็ดไฮ่นาแนวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับพี่น้อง ส่วนใหญ่สิเป็นทางป้านคันแทมากกว่าครับ ส่วนใหญ่จะไปนะครับ เรื่องป้านคันแทหลายกว่าครับ ป้านคันแทไล่นากับไอ้แก๊กครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับการติดตามนะครับผม FC ทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เอามุมแคบคือกันครับ เสียงลั่นๆ ครับ คันนี้ท่อ 2.5 นะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเก่าครับ ไปพบไปพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า คลิปนี้ก็อำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำเลยเด้อครับพี่น้อง จักบาท เอา ไปพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ